ให้พามาเบิ่งเครื่องบินอีกแล้ว อยากได้เครื่องบินมาที
อืม
โอ้ยเห็นยังไงเขาเขาว่าขายไหม ถ้าเจ้าบอกว่าขายไหม ถ้าเขาเจ้าขายสิซื้ออยู่วะ ฮะ
เดี๋ยว
ซื้ออยู่อืม พี่น้องครับผู้อยากเพิ่นให้พามาเบิ่งเครื่องบิน แต่ว่าเขาเจ้า บ่ขายดอก เครื่องบินลำนี่เขาเจ้าเอามา จอดชั่วไว้ เพียมาเบิ่งหัวกูอยากมาเบิ่งทางพี่ มา อยากมาเบิ่งทางพี่เร็ว อยากมาพี่
แล้ว
เออมาเบิ่งมาเบิ่ง ขายมันสิขายหน่อยบ่เนาะ มีเงินซื้อเพิ่นบ่เนาะเออ มันสิว่าจังไดเว้ย
เก้าบาท
<laughs> พุ่นน่ะ ไม่ ลำบักไงเลยเครื่องบินลำนี่พุ่น พุ่น พุ่น โอ้ยอยากได้ อยากได้คักมันเถอะ อยากได้เครื่องบินก็อยากได้เมียบ่ดูนี่
ฮะ
อยากได้เครื่องบินก็อยากได้เมียบ่
เนี่ย
ถ้าซื้อเครื่องบินแล้วก็บ่ได้เมียเด้ พี่น้องครับผู้ใด เป็นแฟนคลับผู้ยักษ์นี่เหลือตนเพิ่นมาซื้อเครื่องบินลำนี่ให้เพิ่นเนี่ย เสียไปจอดไปเฮียนบ่ เสีย
แม่ ตาโชว์สิ
เออโชว์ คันคันได้คันได้เครื่องบินลำนี่นี่คือ เมียบ่เอาวันเถอะ
เอาเนาะ
บ่เอาเมีย
เอาจะมีรอละ
เนี่ย เอาอย่างนี้คือเขา เอาหนีหลายคนแล้วบ่ดูนี่
เนี่ย
หนีหลายคนแล้วอืม อืม มีหลายคนแล้ว เอาสิสิบอก ว่าอยากให้หนีว่า ว่าใหญ่เขาหนีว่าเมีย สิบอก ต้องเลี้ยงเขากลุ่ม ต้องเอาเงินให้เขาใส่ทุกเดือน
โอ้ยบ่บ่บ่ยัง
เปลือง เปลือง
อยากใจนั่นอยากใจนี่เว้ย
เออ
ยัง
โอ้ แต่ละคนอยากได้บ่คือกัน
เฮ้
ลางคนก็อยากได้ทอง
เฮ้
ลางคนก็อยากได้รถ
เฮ้
ลางคนก็อยากได้บ้าน
เฮ้
ลางคนก็อยากได้ผัวไหม
เฮ้
โอ้ไปไปไป อืมก็ได้ดอกอืม ไปสิพาไปซื้ออยู่ หมองอื่นมีอยู่ เอาลำหน่อยไปก่อน
ตรงไหนสิบเก้าบาทอ่ะ
<laughs> วางนี้ก็
สิบเก้าบาท
วางสิบเก้าบาท <laughs> เออวางใส่ก็เอาแล้วแม่อืม เมื่อไรก็แอลมาตั้งแต่นี่แหละพี่น้องแอลมาเบิ่งตั้งแต่เครื่องบินน่ะครูยักษ์ เอา ว่ากันไป เออ เดี๋ยว ให้ผมถือลอตเตอรี่จัก สามพันล้านกันเด้อผมสิมาถามซื้อให้
โอ้
ตั้งแต่เลขสองตัวชิงยากอยู่ติ
เพลง
<laughs> เตรียมเงินมาพร้อม ว่าสิมาซื้อ แต่ว่าเขาเจ้าว่าขาย ครับพี่น้องครับผ่านมา เลาะเล่นซื้อดอกอยู่หนองคายนะครับมื้อนี้บ่มีเวียกก็เลยมารอเล่นในท้ายคลิปไปพี่น้องเบิ่งซื้อดอก ครูยักษ์
ยัง
ดังไฟเห็นหยังนี่ ดังไฟเห็นหยัง
ที่ปูจ้ะ
ที่กับปูใช้กับปูโอ้นี่บ่
ปูถัง
อืม โอ้สิดังไฟที่กับปู ห่วย ไปซื้อเครื่องบินมาได้
แมง
ก็เลยซื้อกับปูมาแทน
แมง
โอ้ยสุดยอดเลยว่า สิไปซื้อเครื่องบินเขาว่าขายให้ เลยบ่เอาซ้ำ
ไม่เอา
เลยไปซื้อกับปู
แมง
โอ้อันนี้บ่เงินไปซื้อกับปูนี่บ่ ที่สิไปซื้อเครื่องบินน่ะ
เออ
โอ้มาบอกให้ผมเงินมึงหลายแท้
งั้นคิดเจ้าบ่าว
<laughs> กูอยากเอ้ยเอา บ่ต้องเอาดอกเครื่องบินเดี๋ยวสิพาไปซื้อ อันละสิบเก้าบาทหนึ่งอยู่ร้าน ทุกอย่างยี่สิบบาทมื้อบ่อยาก เอาแต่มาย่าง โอ้ สิเฮ็ดหยังกินหรอวะ
ย่างย่าง
กระปูพี่น้องอืม กระปูเอา เอาเข้าไป โอ้ เงือดไหล ไปซื้อเครื่องบินบ่ได้ซื้อกระปูมาแทนไปซื้อเครื่องบิน พันได้กระปู <laughs>